ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง
บุญรอด
เบิ่งเอา
สหายลุง
กินตอน
ไก่
พลนะ
เย็น
มาต่อเล็กน้อยวัน
คะ บุญรอด
ครับผม
บุญรอดนี่ หันหน้ามาดิดิ
เบิ่งใจ
อากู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 
เอิ้นได้ลูกเอิ้นมันได้ลูก
ป้าลอง ป้าลองหยอกบุญรอดนะครับ
เดี๋ยวทำดีก็
เดินมาไง เว้ยแนวเดินมา อืม
ไม่เอาไม่ได้
เออเพิ่นจะได้เพิ่นเพิ่นจะดิน
ในโทรศัพท์ได้บัน
เพิ่นจะดิน
นายยายชื่อหายุโร ตั้งเล่น
เพิ่นจะดิน
นี่วันยังส มาจะพุ่นช่างไปซื้อ มื่ออื่นไปอยู่บ่ ฮะเฮียบ่เอาดอย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เออ
ไปนำลุงพลนะ
กระสับตัว
ก็ต้องไปอ่ะ ก็ต้องไป มีของเล่นไหมยายไม่มีค่ะ อ่ะอย่าง
แล้วก็ล็อกไว้ตัวนี้
เออเดี๋ยว
ไปซื้อนมอ่ะนี่
ขอบคุณครับมา
ครับผมไปซื้อนมเพิ่นโอ้ยเป็นแต่
มัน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 
เป็นแต่กินหลายแท้เนาะ
ให้มันกำกันนะ
เออ เอาแล้ว อันอาตอยนะ
เนี่ยอมนะลูก
อาตอยนะไม่ยะได้ลุงถากับลุงพูดนะหาแต่นกแต่หนูมาย่างทิมไว้
อืม
เออ
อาตอยลักกินย่างเดียวอาตอย
<laughs>
เออแซ่บ มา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 
เนี่ยหูจักอยู่บ่เงินน่ะ
จับเด้
หืม
จับ
จักเงินอยู่บ่
เอามาเจ็บใบมะ
สมัย สมัยเพิ่น
แม่ไว้เนาะ
อีโพถาเพิ่นมีหากินเด้สมัยเพิ่นอีโพ
มันมามันลูกมามา
แต่ว่านมนะเขาอันนมนะไอ้เป้มันมันชื่ออยู่แต่ว่าจะมันเสียมาให้มือใด
ถา บ่ครับ
มันเอายี่ห้ออย่างนะแบบไป
อันนี้อ่ะ
เด็กใช้กระโปรงแดงนะ
บ่
ยี่ห้ออย่างเว้ย
หืม
เอ๊ะจักยี่ห้อหยังแอนมัมบ่
ว่าแม่นอีหยังวะอีรถ
ดูมิ้วอ่ะ ยังเก่ามาโหลด
ฮะ เอามันก็เอามาบ่ได้แล้วจังว่าอันใดมันกินตัวเนาะ
เอานะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมน้องบุญรอดนะครับผม หลานของ ลุงถานะครับผมขอบคุณครับ
จ้ายายก็พยายามถ่าย
เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามมาไว้กกอกด้วยเด้อพอพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยายจะติดตามพนอันพาอา ที่เขาพัฒนาการไปถึงไหนแล้วเนาะ
อุ้ยเอาถ้าภาพนี่นะอ้าวต้องโอ้ยภาพนี่นะ
ยอกมันยอกมัน ยอกมันจะท
เออตัวอ๋อครับผมหอยกกอกนะครับ
เฮ้ย
เออ
แล้วนี่หัวนี่คือผู้ใหญ่นี่เว้ย
หนุ้ยมันคูเจ้า
อ๋อตัวคนคู่เถอะว่า
เป็นอะไร มันคูเจ้าได้พ่อ อ่ะคูตายแล้วนะคูตาย
คู่แต่อันนี้นะอ๋อ
เอาเอาเอา เอาวันศิลเด้อ วันนี้นะของขึ้นได้วันศิลนะ
เอาคืนนะ
อ่าพ่อเฒ่าเอ้ย พ่อเฒ่าเอ้ยของขึ้นบ่
อ๋อ
สวัสดีค่ะน้องนางบรรณา
เดี๋ยวหาเดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวหาแล้วเพิ่น คือหอดนะ
อะไรนะไม่อย่างวะเวลายิ้มคือยายแท้เพิ่นว่า
เออเออแมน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 เออ
<laughs> แม่นบ่
คือบ่บ่
เออแมนแมนคือ
เวลา
คือบ่เบา
แมนความ เอฟ ซีนี่เบิ่งละเอียดแต่ว่า
ฮะ
เอฟซี
หน้าตาคือคือคือยายลองไหมหน้าตา
นี่นะ
เวลายิ้มเหมือนยายเลย
บางคนก็ว่าคือบักเลวสัตว์
บ่
เวลายิ้มเหมือนยายเขาบอก
เออ
หัวคือผู้ใหญ่นี่
แมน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 
ตบมือดิตบมือตบมือแปะแปะเด้
อืม
มันก็พัฒนาแค่นี้แหละค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะติดตามไปเรื่อยๆว่าน้องเขาจะพัฒนาไปถึงไหนนะคะ
อืม
เอ่อสวัสดีครับยายลงคนงามสวัสดีค่ะ ดันดันค่ะ ดันดันนะคะ สั่งซื้อในนามป้าจำลองสหายลุงพล ซามารีพีทค่ะเดี๋ยวก็เดินได้เอาใจ
อืม อ๋อตัว
เอาใส่รถเข็นแหน่บอยแม่มันไม่ได้เอาใส่รถเข็นดอก
เอิ้นไก่ก็เป็นอันนี้นะ
แม่มันก็นอนอยู่แต่ในเฮือนนั่นแหละ
เอิ้น ไก่ก็เป็น
ไก่ไก่
อ่ะเอิ้นหมาดิ
เอิ้นหมาเอิ้นหมาเอิ้นหมา
เอาเอา
เฮหมาเนี่ยคือพ่อเฒ่าแน่เฮหมาคือพ่อเฒ่าแน่
เออ
เฮินเฮิน
อืม
เอาอารมณ์บ่จอยได้แบบนี้นะ
เพิ่งตื่น
อือเพิ่งตื่นนมกินละติ
บ่ครับ
บักนาเปลืองแป้งมึงอะติ
โอ้เพิ่นจะได้ขึ้น
อืม
เอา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 
ได้จังเดี๋ยวถ้าจังน้อยเด้อยังบ่ไปใช่อันนี้ก่อน
เฮ้ย
แม่ยังอยู่หันบ่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เป๋บ่
ที่นาแล้ว
อืมปี
บอกข้าวมาเอากระดานสองอันเอาไปตอกอ่ำเอ้ย
ตองยังไง
ก้นมันออกสั่งเอาไปตอกบ่
เออหารถไทยไปดีแล้ว
รถบักพี่จังบันกดบุญเชี่ยวมึงอ่ะ
เย่ เย่
มาพบกับบ่าวต้อยกกอกครับบุญรอดบุญรอดเขา เล่นใหญ่เลยบุญรอดเขา
แต่ข้าวนะเชื่อมาไว้ บ้านพี่ละบัดนี้บ่ไว้พุ่น มีรถนอนอยู่ผู้เดียวข้าวนะของบ่มีแล้วเอามาไว้พี่ข้าว
อืม อืม อืม
อืมอ้าวแข้งขาไผอันนี้ แข้งขาไผ แข้งขาบุญรอดบ่เอานั่งดู นั่งดู จะ บุญรอด บุญรอดครับ ยายว่าแม่ เอิ้นยายดู ยาย
เอิ้นยายร่องแม่เอิ้นยายร่องแม่ เขาบ่สนใจครับเขาบ่สนใจเลยบ่าว
เอิ้นเบิ่งดู อาจจะจริงจะจริงจะจริงจริง
เขาดิ้นอย่างเดียว
จะจริงจะจริงจะจริงจริง
ระวังระวังมันเอาฟาดกล่องเจ้าเลย
อืมอืม
อืมอืม อย่ามาสนใจอันนี้ได้
เขาจะดิ้นน้ำ
น้ำลายด้วยเหอตลอด
เออเขาจะดิ้นน้ำ
อืม
เออ
ปิ้งอะไรคะ ปิ้งอะไรย่างอ๋อ น้องข้าวหอม ยายวันนี้ไม่
อืม
วันนี้ยายไปไหนมาไปหาเห็ดมา
แน่
ได้เต็มกระหยังเลย
หาเห็ดมาเดี๋ยวก็จะเอาเห็ดไปให้ยายอุ่นหนึ่งเพราะว่ายายอุ่นไม่มีใคร
อืม
นี่นี่นี่
ไม่ห้อยห้อยื
อ ม อืม
มันนอนยังบ่ช่วงว่าง่ายๆไป
อืม
อืมมันงี่เง่า
อืม
มันนอนยังบ่ช่วงเด้
กินนี่นะนี่ยังไงนี่แหละ นี่
ยังบ่ฮอดเจ็ดนาที บุญรอดบุญรอดบุญรอด
อืมจักเรามันก็ให้อยู่
บุญรอด รอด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  จะเตงตะเตงตะอ่ะแอะ
กินมาเลยเฮ็ดกัน
เฮ้ยอาหารตาตายองเลย
เออเจออีโปเทาเราเออเออเออทื่อเจออีโปเทาเนี่ย
พวกมันเบิ่งมาคำพวก
เพิ่นเบิ่งรถพุ่นเพิ่นเบิ่งรถ
อืม
เบิ่งหน้า
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บุญรอดด้วยนะคะ
อุ้ย
ให้ยายได้เยอะๆ ดูบุญรอดเยอะๆ พัฒนาการจะจะช้าหน่อย แต่ยายก็จะติดตามเขาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ค่ะ